สวัสดีกันด้วยนะพบกับผมนายก็อันก้าวันนี้ผมจะมารีวิวเกม
ไม่ครับ
Minecraft โหมด hardcore ต่อ part ที่สองเฮ้ย part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออใช่ เพราะเราลืมไปแล้ว น่าจะ part ที่สามแล้วมั้งเราเดานะคะ
อ๋อก็ที่ผมกลับไปเล่นก็เพราะว่ารู้สึกเบื่อ
เบื่อแล้วมา
เบื่อไฟนานแล้วเลย
อ้าว เราก็ทำการขุดไอ้นี่
แล้วก็ได้ได้ทำการเข้ามาถ้ำนิดหน่อยนะครับก็
ที่จริงเราก็ถ่ายไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันเสียเราก็เลย
ใช่ครับคลิปนั้นมันเสียก็เลยต้องถ่ายใหม่อ้าวพี่แก้มภาพไม่สวย
ไปโดนกล้องใช่ไหม
อย่าไปจะโดนเลย
เอาแล้วเหรอ
ดูดิ เสียแยะคลิปนี้
เราไปทำอะไรมานะ
โอ้ย พี่แก้มเหล็ก
เห็นแล้วมันหนึ่งดีไปตั้งฐานก่อน
ก็บอกว่าเรายังไม่ได้ไอ้นี่
เล่นกันทันอะไร เราก็อันเนี้ยถ้าหมดเราอ้างได้สบายอยู่แล้ว เพราะว่าเราเราก็ทำการหาฐานที่นี่ไปสักหน่อยเพราะว่าฐานเราน้อยมาก เราก็ขุดไปแค่ได้นิดเดียวเอง นะคะ เขาจะเรียกว่าหาฐานดีไหมอุ๊ยอะไรวะ เก้าสเกลอยู่แถวเนี้ย เห็นไหม กูไปละ ก็เห็นสเกลปะ
เอออ้าวจำไม่ได้กดอันนี้ลบเลย ตั้งเถอะเอาไปอย่างเงี้ยแหละ
แป๊บนึงสิแสดงว่าเราต้องถ่ายกล้องบันทึก แต่ก็ต้องปังเลยเนี่ย
สวยละ พี่แก้ม สวยละ
รู้จักไม่ถึงปะเดิน
ก้าวจะสะท้อนเอากินอาหารดีวะเออ อันนึงนะคะ
เฮ้ยไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ฮะ
ลูกสาวไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ยังไม่เปิดเทอม
อ๋อ
อ่ะเราก็ทำการกลับบ้านกัน
ครับ
น้องแก้มกินข้าวอย่างเนี้ย
ผม
กินแล้วค่ะ
อ่าคุณจะสังเกตว่า ทำไม
ไม่ต้องเสียงสูง
เอาเหรอ ทำไมป้าถึงมีสองชั้นนั่นเองก็เพราะว่า
เออ เราก็ทำการอัปเดตบ้านไปนิดหน่อย
ตัวตอง
ไม่นิดหน่อยหรอกเยอะด้วยแหละ แล้วก็แล้วก็ทำรั้วด้วยการ
เออ
creeper skeleton มันชอบไปยิงเรา
แล้วก็ skin นั่นเอง
ได้แล้ว
skin ให้ดูดิ
skin skin มันหนึ่ง ทุกคนอาจจะมองไม่ชัดนะ
อ้าว นี่ก็สีคีนั่นเอง
เราก็ทำการทอดเกาะกัน
แล้ว skin นี่คือ
นี่
skin ของพี่เกม
อุ้ยถอยหลังมานี่น่ารักไหมมีห่างด้วย แล้วก็ทำการเล่น
เออเออ
skin ได้ โอเค
จังจังจัง
มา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 
สองนาทีแล้วอะไปลงถ้ำลงถ้ำ
โอเคลงค่ะลงค่ะลงค่ะ
แล้วก็เตรียมตัวลงถ้ำนั่นเองแล้วผมก็ลงไปแล้วแต่คลิปที่แล้วไปเสีย
โอเคเราก็ลงไปนิดหน่อยได้แค่ยี่สิบสองอันแถบเนี้ยแถบเดียวเราก็จะทำการหาทำกันเอ้ยทำเราเห็นแล้วนี่ว่าใหญ่มาก
อืม น่าจะวางเขาทำไม
อ้าว
อ๋อให้ดูเหรอ
เออแต่ว่าเวลาจะไปหาทำมันก็จะไปง่ายๆไงเออ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ดีมาก นี่ไงเนี่ยถ้ำเนี่ยนะคะเราไปเจอมานั่นแหละ โอเคเราก็สับสับเชือก
ที่เราลงไปแล้วครับ
ใช่แล้วเฮ้ยเราเอาทางขึ้นอยู่นี่ไงเนี่ยทางขึ้นเลยอยู่นี่นะ
อยู่นั่นแหละเอือเจ็บ
โอเค
ถ้าเกิดเราตายใน part นี้ก็ก็ไม่รู้สินะ
เราก็ขออภัยด้วยเราเอาจะเอาไม้อุด
อุ๊ยระวัง
ไม่ไม่หรอก
มาถึงว่าถ้าเกิดเราตายเราไปถึงว่าเราตาย
เราเราได้เห็นฮะ
น้องแก้ม น้องแก้มมีนี่ไหมลูก
ค่ะ
อ่า ไฟแช็กปู
ไฟแช็กปู อ่ะเดี๋ยวก็แบบเนี้ยที่เล่นเองมา มามา
หาพอด่วนเลย
โอ้ย
เดี๋ยวมาแก้ขึ้นนะครับพองบน
ก็นะครับมาลองทำพี่แก้วทำไม
อ่าทำเหมือนกัน
เนี่ย
มาติดกัน
รอรอรอ
เชื่ออ้อมสิ
งั้นก็ลงทำนี้ก่อนนะ
ไฟแช็กอยู่ไหนอะ
โอเค
เฮ้ยไฟแช็กอยู่ไหนใช่เหรอ
ปึ๊บ มีอะไรไหมปึ๊บ โอ้
เฮ้ยไฟแช็กหาย
ขุดทานก่อนขุดทานนะ อู้เสียงเสียงเสียง ท่านผู้ชมอาจจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้
ไฟแช็กอยู่ไหนอะ ก้าวไฟแช็กหาย
จะไปรู้ไหมล่ะ
รู้แล้วไปไหน
ฮะ
เราต้องทำการขโมย
อ๋อ ก็นะครับขุดทานต่อไป โอ้ย เสียงแหบนะครับ แป๊บนึงครับ มาได้แล้วนะครับได้แล้ว แก้มก็เปลี่ยนวิธีเล่นใหม่ อ๋อพี่แก้มก็ อันนี้หาไฟแช็กให้อยู่กันหาไฟแช็กก่อน อ๋อหาหาไอ้นี่เหล็กต่อไปครับ คลิปนี้เราหาเหล็กอย่างเดียวถ่านด้วย ขุด ขุดเก็บ ขุด เก็บ
โอเค
มาพี่แก้มมาแล้วอ่ะ
อ่ะ
ขุดต่อไป ถ้าเอาทำอีกทำนึงอยู่นะ
โอเค เราก็ทำการฮะ
แก้มมันน้ำเปล่าแช่เย็นที่ลูก
กันต่ออ่ะ
เอาเล่นต่อครับ โอ้
น้ำเปล่าตรงไหนแล้วจิ๋ว
มา
เจอแล้ว
กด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 โอ้เหนื่อย ฉันละเหนื่อยใจ
ไม่มีแล้ว
ทานเยอะมากนะครับ
มาพี่มาแล้วค่ะ
เอามา
ตอนนี้พี่รู้สึกเหนื่อยมาก
ห้านาทีแล้วเนี่ย
เหรอ
เออคลิปนี้ก็
คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อหน่อย
เออ
เพราะว่าถูกใช้งาน เหนื่อยมาก
เออ
เราก็ทำการหา iron กัน นี่ไงนี่ไงถ้าถ้าถ้าอาจจะ ทำไอ้นั้นทำเก่าเปล่าอ่ะทำใหม่
ทำไม
ทำเก่าสิ
ทำไม
ทำไมก็หาทำใหม่แล้วเอ้ยทำเก่าอ่ะพี่จะได้เอา iron อีบ้า
อ๋อช่างช่างมันเลยช่างมัน
แล้วก็เฮ้ย เฮ้ย ใช้ขวาโอ้ต้องไปหา skeleton นี่หน่อย เฮ้ยลืมโมดาบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อุ้ยลืมไปได้ยังไง อ๋อกูจะเสกทำไมวะเนี่ยกูมีนี่ว่ะโอเคเราทำการคาราฟนะคะ
เผาด้วย
เฮ้ย ไม่ต้องเผา เอามาดิเราเออดีมากเราจะทำการคราฟมีดกันดีกว่า ไม่งั้นเราอาจจะตายกันได้นะคะ
อ้าวคลิปจะจบแล้วอ่ะคลิปจะจบแล้ว
ทายใหม่ดีว่าเออ
ฮะ
มาทายใหม่เอา
ไม่ได้ไม่หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คลิปไม่หนุกเลยอะเก้า
เออช่างเถอะ
เออ
น้องเกล
เราต้องหาน้องเกลกัน
แล้วไม่เอาโต๊ะคาไปด้วยเลย
ไม่เรารวย
อ๋อ
เราแค่ลงช่วยเขาเฉยๆนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อ้าว
อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย
What the เอาเจ็ดนาทีแล้วเอาสักสิบสองนาทีก็ได้
โอเคเราก็ทำการหาไอรอนกันดีกว่า เลยที่จริงเราก็เกือบเจอแล้วแต่ว่าเราตาฝาดไปตรงนี้ อันหนึ่ง เฮ้ยทอนหมด โอ้โหทอนได้เยอะมากอะ ไม้เราจะหมด โอ้ ก็เจอแต่โคเหรอ
อืม
ไม่เจออะไรกันเลยเหรอ
โค้งสิบสี่อันแล้ว
ไม่เจอกันเลยเหรอพี่รู้สึกเบื่อโคแล้วเนี่ย
อืม อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รวยโคนะคะหาโคไม่เจอกันด้วยซ้ำ
เจดาโคโอ้
โค
ยังเยอะ
นี่เราจะดูโคกันนะคะกี่อันแล้ว
อืมใช่แล้ว
นี่ เดี๋ยวมาเขาจะแยกกันทำไมอ่ะอ๋อแล้วอันนี้เป็นไม้นี่หว่าโอเคเราก็เจอโคเราก็จะไม่ขุดแล้ว เบื่อ เราก็จะหา iron กันดีกว่า iron อยู่ไห
Iron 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 ลงล่างยังไม่ได้ลงเลย
น อ๋อเหรอ พี่ว่าถ้ำเล็กว่ะ
เราลองดู
เราก็ตันแล้วเนี่ย
นั่นไง อ้าว
โอ้
เอ้ยยังไม่ตัน
ตันแล้วโอ้ไม่เชื่ออีกอ่ะ
โอเค
พี่เห็นแล้ว
ตัน
ทำก็ไม่ได้เรื่องเลย เสียเวลาเลย
แต่ก็ยังได้เหล็กอ่ะ
ได้เหล็กที่ไหนแล้ว
เขาได้เหล็ก
ไหน
เอาหอยอ่ะ
ไม่มีตั้งแต่แล้ว
เอาไปเก็บเหรอ
เอาไปเก็บที่ไหนล่ะ อ้าว
มืดเร็วจัง
อ้าวว่าไงเพื่อนรักไม่เจอกันนานเลยอู้ตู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 
แล้วก็ว่าอยู่ในถ้ำก่อนเถอะ
ในถ้ำมันไม่มีแล้ว
ก็ไปถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง
ก็พี่จะขึ้นไปก้าวบอกว่าอยู่ถ้ำเถอะ เนี่ยพี่ก็จะขึ้นไปข้างนอกไม่หาถ้ำแล้วเนี่ยโอเค
อ๋อ
เราทำการต่อดี พี่ก็พี่กลัว skeleton เสยพี่ลงไปโอเค
ลงไปลาวาทีนี้แบบ แล้วเกลียดสเกลที่สุดใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ทำการหาถ้ำดีกว่า
อ๋อ
อ่ะก็มาตรงไหนวะเนี่ย
ก็ที่ถ้ำใกล้ๆอ่ะ
ทำใกล้ๆตรง
เฮ้ยพีระมิด
ไหนพีระมิดมึง
ตรงนู้นน่ะ ใช่ป่ะไม่ใช่
อยู่มึงพากูหลงอีกเออ โอเคนะคะ น้องเรา
อ้าวเก้านาทีแล้วว่า
ก็ดูดิไม่เห็นภาพเลยเนี่ย
แล้วหนึ่งก็
ก็พาพี่มาตรงไหนเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ดิ
ก้าว
อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
อยู่ใกล้ๆตรงไหนแล้ว
ข้ามอ่ะ
นี่ยังไม่เห็นซากบ้านเลยนะครับจะ มาสิมามามาสิมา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 
ก็ทำที่พี่แก้มขึ้นไปอ่ะก็เป็นทางขึ้นที่ ที่พี่แก้มเคยขึ้นจำไม่ได้หรอ จำไม่ได้หรอ
เรายังไม่มาทำกันนี้กันเลย
เออเอาสิบนาทีแล้วเอาสักสิบสองนาทีไปเลยมา
แค่สองนาที เรายังหาทำไม่เจอเลยเนี่ย หาหาที่ตรงไหน บ้านที่อยู่ตรงบนเขานี่แหละ
เออเออ
แล้วหาที่หาไหนเนี่ย
คลิปนี้ลงถ้ำเล็ก อุ้ย ข้ามมันเลย
ไม่อุ้ย มันจะฆ่ามันเลยได้ไง อุ้ย
What the what what นี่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 สิ นี่สิว่า ตายอยู่แล้ว
วิ่งไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ วิ่งได้ไงได้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
อ้าวตายแล้วตายแน่เลยตายแน่เลยตายแน่ตายแน่เลย ไม่เอือ อ้าว
ขอข้าว
ไอ้สเกล ตายอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
พามาสักไกลจากบ้านเลยนะครับเอ้ย โคตรไกล
มา
ติงตองแล้ว
ไม่ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ ตายอย่างอนาถตัว skeleton ไม่ ลาก่อนนะครับอย่าลืม
ทำไมก้าวพาไหนก้าวบอกอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยขึ้นเขาไปโอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ
โอ้โห
บาย
ก้าวเห็นแบบ